สวัสดีครับ พบกับช่างบอมไอทีบ้านนอกนะครับ อพอดีวันนี้มีเคสลูกค้า ซื้อโน้ตบุ๊กมือสองมาแล้ว ที่โน้ตบุ๊กนะฮะ มัน เป็นฮาร์ดดิสก์ซึ่งมันมันบูตเข้า Windows ช้าครับ ทีนี้ ลูกค้าก็เลยไปซื้อ SSD มาให้ผม เสียบ เข้าไปใส่ SSD ให้ ตอนแรกลูกค้าลูกค้า จะเอาไปใส่เอง แต่ทีเนี้ย ลูกค้าลองเอา ยู เอส บี ที่เป็น Windows เนี่ย ไปเสียบแล้วจะจะลง Windows ใหม่นะฮะ แล้วทีเนี้ย ก็เลยเกิด ปัญหาขึ้นว่า โน้ตบุ๊กไม่ยอมบูตเข้าแฟลชไดรฟ์ ที่ เป็น พี อี สำหรับติดตั้ง Windows นะฮะ ผมก็เลยมี บอร์ด รุ่นเนี้ยตัวอย่าง ดูง่ายสุดละเป็นเป็นบอร์ดของ Acer นะ คือบอร์ดบอร์ดตัวเนี้ยจะดูง่ายแล้วก็เซตง่าย ที่สุดละก็คือ บางบางบางท่านนะฮะก็คือเอามาเนี่ยคือมันจะเป็น อาจร้านทางร้านหรือว่าช่างที่เขา เซตมาให้เราเนี่ย ยิ่งเป็น โน้ตบุ๊กมือสองแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะจะผ่านมือช่างมานะฮะ การลง Windows เนี่ยเขาอาจจะไปเซตอะไรที่เมนบอร์ดของโน้ตบุ๊ก อาจจะไม่เป็นค่า default อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่านะฮะก็คืออ่าอาจจะอาจจะ ช่างเทพๆบางคนเขาอาจจะไปเซตเอาไว้เพื่อที่จะ เก็บ backup อะไรเงี้ยส่วนตัวนะฮะ อ่า ทีนี้ วิธีแก้วิธีแก้ครับผมจะมาบอกวิธีแก้เดี๋ยว อ่าจะลองตั้ง BIOS ให้ดูนะฮะ สักครู่ครับแล้วผมหมุนกล้องแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นไหมฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว มัน ใกล้ไปปะไอ้มันไกลไกลไปปะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูมเอา อ่าก็คือตรงเนี้ยนะครับ เป็นหน้า อ่ะก็คือผมโหลด default ให้ดูก่อนเลยก็ได้อ่ะก็ถ้าโหลด default นะฮะก็คือหน้าถ้าหน้าโหลด default จะเป็นแบบนี้ นะฮะ อ่าก็คือหน้าแรกก็คือจะเป็นอ่า information ของของ mainboard ก็คือจะบอก detail ของของบอร์ดว่าส่วนประกอบมันรุ่นอะไร detail อะไรนะฮะกราฟิก อะไร ซี พี ยู อะไรนะฮะ ก็อันที่สองก็จะเป็น main main ก็จะเป็นพวกเวลาวันที่นะฮะ ตั้งก็ตั้งตั้งให้ตรงนะ อ่า Network Boot เนี่ยฮะ อันนี้ Network Boot เนี่ยเราไม่ได้ boot อ่า Windows ผ่าน LAN ก็คือไม่ไม่ไม่ต้องเปิด Disable ไว้ก็ได้ฮะ เอฟ สิบสอง Boot Menu เนี่ย อ่า ให้เปิดนะครับ เพื่อที่จะเป็นคำสั่ง อ่า ตอนที่เราเปิดเครื่องเนี่ย สั่งให้มันเลือก boot ได้นะครับ ว่าจะ boot flash drive หรือว่าจะ boot อ่าฮาร์ดดิสนะฮะ อืม อ่า ดี ทู ดี นี่ก็เปิดไว้นะฮะ อ่า Wake up on LAN นี่ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้สั่งรีโมทเปิดผ่าน network นะฮะ อ่า ก็ อันนี้หลักๆเลยก็คือเปิด เอฟ สิบสอง นะฮะ ก็พอ อ่า SATA เนี่ยจะเป็นให้เลือกเป็นโหมด เอ เอช ซี ไอ นะครับ เพราะว่า ไอ ดี อี เนี่ย มันจะเวลาเรา ghost เนี่ย หรือว่าเราอะไรเนี่ย คืออุปกรณ์มันต้องคงสภาพเดิมนะฮะ อ่า คือเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนอะไรเนี่ย คือมันจะต้องมีการปลดเข้ามาปลดอะไรสักอย่างผม ซึ่งผมผมผมไม่ทันนะ ไอ ดี อี นะผมไม่ทันเนี่ยผมปวดหัวเลย ผมก็ไม่เข้าใจรายละเอียดเหมือนกัน แต่ว่ารู้แค่ว่า อ่า ghost ไม่ได้อะ ghost ได้ แต่ว่ามันมีวิธี ghost หรือยังไงนี่นี่แหละนะฮะ แต่ว่าเอาเอาง่ายๆว่า อ่า สมมุติถ้ามันมีสาย SATA ถ้าเป็นเมนบอร์ด พี ซี เนี่ย ถ้าเป็นเราเสียบ SATA ช่องเนี้ย ตอนที่เราลงลง Windows เนี่ย อ่า หรือว่าตอนที่เรา ghost disk to disk เนี่ย เราเสียบไปที่ช่องเนี่ย พอเราจะย้ายช่องเนี่ย ช่องมันหลวมเนี่ย ย้ายช่องปุ๊บเนี่ย Windows จะไม่บูตทันทีนะฮะ มันจะให้กลับไปเสียบที่พอร์ตเดิม ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน แต่ อ่า จากที่เจอมาจะลักษณะนี้นะครับ ก็ ก็ ก็ให้ ให้เลือกเป็น เอ ซี ไอ คือ คือโหมดง่ายสุดละฮะ ดีสุดละ ก็คือ อ่า เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย มันไม่ต้องมาเสียเวลาลง Windows ใหม่นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ อ่า ปัญหาหลักก็คือ ยู อี เอฟ ไอ อ่า เดี๋ยวผมลองกด save แล้วบูต ถ้า ถ้ามันเป็นโหมด ยู อี เอฟ ไอ เนี่ย อ่า กด เอฟ สิบสอง นะฮะ อ่า boot menu manager อ่า คือเนี่ย มันจะไม่ไม่ไม่ยอมให้เลือกบูตนะฮะ มัน มันจะไม่ยอมให้เรากด อ่า เลือก อ่า ที่จะลง Windows นะฮะ เดี๋ยวผมลองอีกทีหนึ่ง เอฟ สิบสอง boot menu option enter Change boot menu เสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้วนะ <laughs> เสียบแฟลชไดรฟ์ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมลองอีกทีกัน ลองแฟลชไดรฟ์อีกอันอื่นก่อน หรือพอร์ต ยู เอส บี นี้มันปิดไว้ ลองแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ ไฟ ยู เอส บี ติดละ เนี่ยฮะมันจะไม่ยอมให้บูตก็คือ ก็ยังไงก็ต้องเข้า อ่า มันมันมันจะถาม ยู เอฟ ไอ ของของตัว Windows ฮะ คืออันนี้มันมันไม่มีมันไม่มี ยู เอฟ ไอ อ่า ที่จะ บูตเข้าไปนะฮะ ก็วิธีวิธีก็คือต้องย้อนกลับเข้าไปใน อ่า BIOS นะฮะ มันจะถาม <laughs> no system นะฮะ มันจะไม่ยอมให้บูตก็คือกด เอฟ สอง ย้ำๆนะครับ ให้กด Control Alternate Delete นะครับ แล้วก็ เอฟ สอง ย้ำๆ มันจะเข้ามากลับมาหน้า BIOS อีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ให้เรามาเปิด Legacy Mode นะฮะ อ่า ของอุปกรณ์เมนบอร์ดนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย จะมองเห็นละ เห็นไหมฮะ จะมองเห็นเป็น อ่า ฮาร์ดดิสก์ อ่า HDD นะฮะ จริงๆผมใส่เป็น SSD นะจาก Kingston โอเค ก็ อ่า แฟลชไดรฟ์ก็จะมองเห็นหมดนะฮะ เสียบอะไรเข้าไป อ่า เป็นตัวที่สองก็จะเป็น ซี ดี ROM นี้กดเซฟครับ เอฟ สิบ Enter เลย อ่า อันนี้มันจะถามถามหา พี อี Boot ROM เพราะว่ามันมันเราปิดแล้ว แต่แต่มันยังยังยังบูตเข้ามาอยู่ เพราะว่า อ่า เรา เราไม่มีตัวอื่นให้มันบูตเข้าไปนะฮะ แสดงว่าแฟลชไดรฟ์อันนี้ เอ้า ผมเขียนผิดนี่หว่า โทษครับ โทษครับ เดี๋ยวเสียบแฟลชไดรฟ์ใหม่ก่อน อ่า เป็น อ่า SSD อ่า น่าจะอันนี้ โอเค ก็คือไปปิด Network Boot Quick Boot Network Boot Disable นะครับ เห็นไหมจะมี Quick Boot โผล่ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ อือฮึก็คือนั่นแหละฮะ อันนี้เป็น Disable ไปก่อน Network Boot คือเราไม่ต้องเปิดมันนะ มันต้องกลับมาเซตอีกทีหนึ่ง เยสแล้วก็กด เอฟ สิบสอง เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ จะขึ้นฟังก์ชันมาให้ละ โอเค ก็คือเมื่อกี้เนี่ยในในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันไม่มี อ่า ยู เอฟ ไอ ไฟล์ ยู เอฟ ไอ อยู่ข้างในตัวฮาร์ดดิสก์มันก็จะมองไม่เห็น ตัว system ของ ยู เอฟ ไอ เพื่อที่จะ ติดตั้ง Windows เข้าไปนะฮะ ซึ่งใน ยู เอส บี เนี่ยที่ผมเขียนไว้เนี่ยมันเป็น พี อี มันไม่ใช่ ยู เอฟ ไอ ยู อี เอฟ ไอ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองบูตเข้าไปใน อ่า ก็คือนี้ก็คือจะเป็นอ่า Win พี อี นะฮะ ก็คือซึ่งผมเอาไว้สำหรับเข้าไปเช็ค อ่าต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ วันนี้ผมจะเข้ามา Ghost ก็สับส่วนส่วนคลิป Ghost เนี่ย คือผมลงไว้ให้แล้วในช่องนะฮะ กดย้อนดู คลิปเก่าๆได้เลย มันจะมีวิธีการ Ghost อยู่นะครับ ซึ่งอ่าใครที่ซื้อโน้ตบุ๊กมือสองมาหรือว่ามือหนึ่งมาแล้ว ของเดิมเนี่ยมันเป็น ฮาร์ดดิสก์เนี่ยอยากเปลี่ยนเป็น SSD เพื่อเพื่อที่จะให้มันบูตเร็วขึ้นเนี่ย ก็ อย่างที่ผมบอกครับ วิธี Ghost ผมทำไว้ให้แล้ว นะครับ โอเค ทีนี้ ก็มาลองดูกัน ว่า นั่นไง เมาส์อันนี้ใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้น ต้องเปลี่ยนอันสินะ ต้องเปลี่ยนเมาส์สินะ เมาส์อีกอันไปไหนล่ะ อืม อ่า ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้า อ่าสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ลงคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ อ่า แนะนำมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบ หรือว่าเป็นประโยชน์แก่ ท่านผู้ชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อ่า channel YouTube นะครับผมของอ่า ไอทีบ้านนอกนะครับ ก็คือบริหาร อ่า channel โดยช่างบอมนะครับทำคนเดียวครับ ก็คือว่างครับ ก็เลยลองมาทำ อ่าเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับอ่าหลายๆท่าน นะครับ ก็ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star.